10 ยกครับ
ฮะ เออเฮียไป 10 ยกเลย
โอ้ หายกพอ
เอาห้ายกห้ายกห้ายกครับลุกนั่งสามช่าห้ายกครับ
ลุกนั่งยังลุกนั่งยัง สามชาหน้าหน้าเลย
ปฏิบัติ
มันต้องมีหน้ามีหลังเลย
นะ รวมอ่ะ
ฮะ
รวม
รวมมาปัดทู เอาเลย
3 4
เฮ้ยลุกต้องทวนก่อนต้องทวนก่อน
หนึ่ง
ลุกนั่งสามชา
ห้ายกครับ
เฮีย
มันโอ้ยมันดีฮะมันดีโดนรุ่นพี่ทำ
นั่งสามชาห้ายกครับ
เออเฮีย มันกว่าตีนี่นะ
เออ
ลุกนั่งสามชา
ห้าเออใช่ใช่ต้องอีกอ่ะเออ
ไป
เออ
เออสร้างก่อนสร้างก่อน
หนึ่งสอง
ลุกนั่งสามช่าห้ายกครับ
ลุกนั่งสามชา
เดี๋ยวกระทืบกันเออ
หนึ่ง
เอามาสร้างมา
มึงเคยไปรับ
ลุกนั่งสาม
สั่งที่สั่ง
น้องไหมเนี่ย
ช่า
ขอโต้เสียงขอโต้เสียง
มึงเคยรับน้องไหมเนี่ยกูถามก่อน
เดี๋ยว
ให้ตายสิฉันไปบางวันนะ
ลุกนั่งสามช่าห้ายกครับ
ลุกนั่งสามชาให้ยก
ลุกนั่งสามชาห้ายกครับ เอาหนึ่งสองสาม
เอาเลย เอามวยเดี๋ยวของคุณครับก่อนสามสี่สามสี่
สาม
3 4
3 4
ขอบคุณครับ
ครับ
1 2 3 1 1 2 3 2เฮ้ยยังมาครบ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 
อุ้ย
2
บอกไว้
เออมันไม่เป็น